โอเค สวัสดีทุกคนวันนี้ก็ไปได้แคมปัสมานะฮะ พอดีแบบตัวนี้ไม่ได้กินแคมปัสนานแล้วเราก็มาเจอนี้ได้ อยากเปิดหาโกโจซาโตรุตอนแรกจะซื้อห่อเดียวว่าเห็นมันมันมีแบบการมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ซื้อมาแม่งทั้งแพ็คเลยเดี๋ยวมาเปิดดูกันว่า จะได้โกโจหรือเปล่าทุกคน
อุ้ย โซแคมเบล เฮีย เอ้ย โนบาระโซแคมเบลเป็นไนกาโซแคมเบลอะเฮีย มีทั้งหมดสิบสองใบอุ้ยการ์ดคู่ ไอ้เหี้ยเอ้ามันยับนิดนึงชิบหายละราคาตกไปนะ เหี้ยเอ้ยการ์ดคู่เกะโทกับโกโจครับท่านผู้ชมโอ้โหการเดียวนิดนึงโอ้โหมีตำหนิมีตำหนิ ชิบหายละราคาร่วงอือหือ อืมการ์ดคู่ก็มา อุ้ยเห็นเลยว่าเป็นโกโจน่ะกูได้แล้วโกโจ เห็นเลยว่าอ้าวเหี้ยการ์ดคู่อีกแล้ว การ์ดคู่อีกแล้วท่านผู้ชม อ๋อคล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้โกโจจะอยู่ฝั่งซ้ายโอเค เหี้ย อันนี้ใคร ปุ๊บ โอ้โนบาระอีกแล้วท่านผู้ชม ฟุบ เฮ้ยมินาโตะเฮ้ยมาฮิโตะมินาโตะเฮียมันนารุโตะได้นะ ซึบเฮ้ย จูจิอิตาโดริ อืมโซเคมเบล อะไรนะโซเคมเบลเฮียอะไรนะ อยากได้โกโจที่แบบเป็นการ์ดเดียวอะเฮ้ย รุ่นพี่แพนด้า เยี่ยแค่รุ่นพี่แพนด้าก็มาโอเคครับ ไป ต่อไป เอ้ย มากิมากิ มากิ เท่าที่เปิดดูมาแม่งค่อนข้างแบบเป็นการ์ดธรรมดาหมดเลยนะมาฮิโตะอันนี้ไม่ละ เฮ้ย มีใบนี้แหละใบแรกอุ้ยเยี่ยแม่งมีตำหนิ เฮ้ยมันเป็นเป็นรอยวะทำไมมันเป็นรอย สงสัยตอนคนคนส่งมามัน เชี่ย โนบาระกาบทอง กาบทองโนบาระ แต่ข้างหลังไม่ธรรมดานะข้างไหนอะ ทำไมมันเป็นแบบธรรมดาวะ โอเคอันนี้การ์ดทอง เฮ้ยโนบาระสีทองว่ะ เชดโดอุ้ย สีทองอีกแล้ว โนพ่อมันเหรอ ทำไม ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมโนบาระมัน มันไม่ออกโกโจไม่ออกอิตาโดริ โอเคดูใกล้ๆนะท่านผู้ชม เออ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ เออเมียวเมียว ประมาณนี้